สวัสดีครับ เอาใหม่ <laughs> PA Sound Center สวัสดีครับ ครับ วันนี้ ทาง PA Sound Center นะครับ ก็จะมานำเสนอ ชุดไมค์ประชุมนะครับ ซึ่งเป็นเซตที่เราจัดออกมาแล้วว่าอยู่ในงบที่ประหยัดนะครับ ราคาไม่สูงเลยนะครับ ทั้งเซตที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ อ อยู่ในงบประมาณเพียง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับ ก็จะมี ไมค์ประธานนะครับ ไมค์ประธานหนึ่งตัว แล้วก็จะมีไมค์ผู้ร่วมจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ก็คือ ประธานหนึ่งผู้ร่วมแปดนะครับ อ่า ในชุดนี้ก็จะมีชุดควบคุมด้วยนะครับ แล้วก็มี แอมป์ขยายเสียงนะครับ แล้วก็ลำโพง แขวนผนังขนาด ห้า นิ้ว จำนวนหนึ่งคู่นะครับ ทั้งเซตนี้อย่างที่แจ้งนะครับ เพียง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น เหมาะอย่างมากนะครับใน ห้องประชุมหน่วยงานราชการ โรงเรียน หรือหน่วยงานเอกชน ที่ต้องการชุดไมค์ประชุมเพื่อการประชุมที่มีประสิทธิภาพนะครับ ไมโครโฟนชุดนี้เนี่ยก็จะตอบโจทย์ให้ลูกค้าทุกท่านได้นำไปใช้ในการสื่อสารภายในองค์กรของท่านให้ให้มีประโยชน์ เพื่อเพราะว่าการประชุมเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะครับในในการบริหารงานของแต่ละหน่วยงาน ซึ่งชุดประชุมที่นำเสนอในวันนี้เนี่ยเป็นชุดประชุมของยี่ห้อ NPE นะครับ CF ห้าสิบ Series ตัวไมค์ประธานชื่อรุ่นว่า CF ห้าสิบ ซี อาร์ นะครับ ส่วนไมค์ผู้ร่วมก็เป็น CF ห้าสิบ บี อาร์ ชุดควบคุม CF ห้าสิบ เอส นะครับ แล้วก็จะมีแอมป์แล้วก็ลำโพงหนึ่งคู่อย่างที่แจ้งไป ลำโพงนี้เราสามารถยึดขึ้นผนังได้เลยนะครับ เพื่อให้เสียงเนี่ยกระจายไปได้ทั่วห้องเพื่อให้ได้ยินกันเนี่ยเรามาลองทดสอบกันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ต่ออุปกรณ์ไปพร้อมแล้ว ผมจะลองพูดที่ไมค์ประธานก่อนนะครับ เช็คเช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่นะครับ อันนี้ผมกำลังพูดเสียงตัวไมค์ประธานนะครับ ไมค์ประธานเนี่ยก็จะมีสองปุ่มนะครับ สังเกตง่ายๆ ก็คือปุ่ม on off เป็นการกดเปิดปิดเพื่อพูดนะครับ แล้วก็ ปุ่มตัดตัดไมค์ผู้ร่วมนะครับ ในกรณีที่ผู้ร่วมพูดอยู่นะครับ ผมลองกดไมค์ผู้ร่วมนะครับ ฮัลโหลหนึ่งสอง ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่นะฮะถ้าเราต้องการที่จะตัดไมค์ผู้ร่วมเราก็กดตัดได้เลยนะครับ นะฮะก็จะถูกตัดออกไป ก็สังเกตง่ายๆนะครับ ไมค์ประธานก็จะมีสองปุ่มนะครับ ส่วนไมค์ผู้ร่วมจะมีปุ่มใช้งานเพียงแค่ปุ่มเดียวครับ ฮะเท่านี้เองเพียง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ไม่แพงเลยก็จะได้ชุดประชุมที่เรียกว่าเพียบพร้อมนะครับ สมบูรณ์ให้ให้ ลูกค้านำไปใช้ได้ในในหน่วยงานของท่านนะครับ